วันนี้นะคะพบกับหมอปุญเช่นเคยนะคะหมอปุญสักลายมือเศรษฐีพลิกดวงพลิกชะตานะคะจังหวัดเพชรบุรีนะก็วันนี้ เป็นวันพุธนะคะพุธที่15นะคะพุธที่15กันยายน 2564 วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของดวงคนที่เกิดวันพุธนะคะปักนี้ก็ตั้งแต่พุธนี้จนถึงพุธหน้านะคะสิ่งที่คนที่เกิดวันพุธต้องระมัดระวังหรือต้องอาจจะเจอนะคะในปักนี้นะคะอันดับแรกเลยค่ะเขาเรียกว่าสังคม นะคะช่วงนี้ค่ะคุณเจอเรื่องของสังคมไม่ว่าจะสังคมรอบด้านสังคมเพื่อนฝูงสังคมเรื่องของการงานนะคะอาจจะเจอเกี่ยวข้องกับเรื่องของผู้คนที่เข้ามาเพราะว่าต้องใส่หน้ากากเข้าหากัน เนาะก็ช่วงนี้นะคะ7วันนี้นะคะถ้าเกิดว่าต้องออกงานออกสังคมหรือว่าต้องทำธุรกิจร่วมอะไรกับใครก็เนาะเขาบอกว่าให้คุณนะก็เปรียบเหมือนเราอย่าไปจริงจังอะไรมากกับผู้คนเพราะว่ารอบข้างคุณตอนนี้7วันนี้นะคะมันจะมีพวกเหมือนแบบเขาเรียกว่าผู้คนใส่หน้ากากเข้าหาเรานะคะเราก็ต้อง กระล่อนนิดนึงนะคะอย่าไปตรงๆซื่อๆนะแนะนำของคนที่เกิดวันพุธนะคะแล้วก็ช่วงนี้นะคะคนที่เกิดวันพุธให้ระวังเรื่องของสุขภาพช่องท้องนะคะอาจจะกินตามใจปากมากเกินไปนะจะมีปัญหาเรื่องของสุขภาพที่น่าเป็นห่วงเลยคือช่องท้อง7วันนี้ของคนที่เกิดวันพุธนะคะแล้วก็ตัวของคุณนะคะอีกอย่างหนึ่งนะเขาเรียกว่าสิ่งที่คุณตั้งใจหวังรอคอยอยู่7วันนี้นะคะก็มีเกณฑ์ได้รับข่าวดีเข้ามาอยู่เหมือนกันนะคะแต่อาจจะล่าช้านิดนึงนะคะสิ่งที่เราคาดหวังหรือรอคอยนะคะมีผล ได้สำเร็จแต่อาจจะล่าช้านิดนึงนะคะเขาบอกว่าช่วงนี้ให้หมั่นสวดมนต์เสริมนะคะคนที่เกิดวันพุธนะคะก็ อย่างอื่นก็ถือว่าไม่น่าเป็นห่วงนะคะเรื่องของการงานก็วางแผนให้ดีคนที่เกิดวันพุธเก่งอยู่แล้วค่ะแต่ว่าคือเขาเรียกว่าคุณที่เกิดวันพุธนะช่วงนี้คุณจะมีข้อเสียคือเรื่องของเวลาที่คุณเข้าสังคมเจอผู้คนหรือเจอเพื่อนฝูงเนี่ยค่ะ คุณเขาเรียกว่ามันเหมือนเขาเรียกว่าเราจะอ่อน มันจะไม่ค่อยทันคนนะเอาง่ายๆเป็นคนที่เชื่อใครพูดดีก็เชื่อง่ายใครพูดให้เราลุ่มหลงอะไรคือมันคล้อยตามเขาไปหมดนี่คือข้อเสียของคนที่เกิดวันพุธในปักนี้นะคะแต่ยังไงสุดท้ายค่ะ สิ่งที่หวังรอคอยสำเร็จนะคะภายใน7วันนี้เนาะก็ให้สวดมนต์ภาวนานะคะสวดมนต์เสริมเนาะก็ไม่มีอะไรมากนะคะส่วนโชคลาภของคนที่เกิดวันพุธเขาบอกว่าอาจจะไม่ได้ดังใจหวังนะอย่าไปหวังง่ายๆว่านะอย่าเพิ่งไปหวังนะพุธนี้วันพุธตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปถึงพุธหน้าเอาง่ายงวดนี้วันที่16พรุ่งนี้เนาะ ซื้อเลขที่ มันจะออกเลขที่คุณไม่ได้อยากจะซื้ออ่ะเขาเรียกว่าอย่าไปหวังปักกับเลขที่ชอบหรืออะไรมากประมาณนี้ซื้อแบบอะซื้อแบบไม่คิดอะไรแบบนั้นจะมีโชคแบบนั้นซะมากกว่านะคะก็ฝากไว้เท่านี้นะคะของคนที่เกิดวันพุธเนาะ ก็ฝากเพจด้วยนะคะก็หมอปุญสักลายมือนะคะสักลายมือช่วยคนมา4ปีแล้วนะคะใส่พานครู 1,000 บาทเนาะก็ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะถูกจัดสรรโดยที่ว่า คนที่เข้ามาได้พบเจอกันนะคะเป็นสิ่งหนึ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านนำพาให้เราได้พบเจอกัน ก็ฝากนะคะคลิปนี้เป็นสะพานบุญแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะคะเรื่องของการดูดวงเนาะก็จะมีแบบนี้ทุกวันนะคะประจำวันเกิดของแต่ละวันเนาะก็ ขอให้คนที่เกิดวันพุธนะคะผ่านอุปสรรคด้านสังคมนะคะการงานการชิงดีชิงเด่นการอิจฉาริษยาขอให้ผ่านไปได้ขอให้คุณมีสติให้มากนะคะก็ขอให้คนที่เกิดวันพุธโชคดีนะคะหวังรอสิ่งไหนก็ขอให้สำเร็จนะคะสวัสดีค่ะ